ละครสั้นเรื่องพี่เลี้ยงใจร้ายไปรับชมกันเลยเย้ พี่เลี้ยง วันนี้เลี้ยงลูกให้ดีๆด้วยนะเดี๋ยว ผมจะไปทำงานน่ะ ด้านนอก จะไปต่างจังหวัดด้วยดูแลให้ดี ให้ดูแล1 เดือนนะ โอเคก็ได้ โอเค
อาจารย์มีไอไปเสาะคนมาตัด
เดี๋ยวฉันไปทำงานอีกแล้วมานี่ดูแลลูกให้ของฉันให้ดีด้วยลองมาดูว่าฉันจะไปทำงานน่ะดูแลลูกให้ดีด้วย
ไอ้ลองนี้ตอนนี้อ่ะ
ดูลูกให้1 เดือนนะ รับหรือยัง1 เดือน ถึงที่ทำงานละ อยู่ใกล้ๆนี่เอง
นี่หรอ อะไรนี่ นี่ขอตัดได้
เธอเดี๋ยวฉันจะ รอพ่อนะเฮ้ยนี่แกว่ายังไงนะ เป็นไรนะ ฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวตัดปากทิ้งแน่
เออวันนั้นมัน
อันนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปลงโทษแกบนดาดฟ้า
เดี๋ยว
ทั้งสองคนเลย เอาขึ้นแม็กเกอร์ก่อน นี่ ลงโทษ อยู่ในนี้1 ชั่วโมง ห้ามลงไปไหนถ้าครบ1 ชั่วโมงแล้วลงมา แล้วไม่ต้องมานั่งกับฉันนะฉันจะให้นั่งด้านล่าง กินข้าวกินแค่กระดูกนี่แหละ ดีแล้ว ขังไว้บนห้องนะ ไว้เล่นเกมดีกว่า พี่หนูกลัว โอ้ยหนูกลัวนะ จะกลัวไปได้เหรอ ฉันเนี่ย ไม่เห็นจะร้องไห้ทั้งตลอดชีวิตเลย ดูนี่สิดูน้ำตาเราไม่ไหลหรอก เนี่ยไม่ต้องกลัว อยู่กับเรานี่แหละ โอ้ย หนูมาเขียนข้อความกันไหม โอเค เขาชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเขียนและเอาอันเนี้ยแล้วก็ตายนะ โอเค เอาไม้มาเอาอันนี้มาแล้วก็เขียนคำว่า ชื่ออะไรอ่ะ บรรดาฮะบรรดาโอเค บรรดานี่เขียนไม่ออกเลย นี่แหละ นี่เขียนละ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ความเกลียดชัง โอเคถึงสัญลักษณ์แล้ว ครบ1 ชั่วโมงละ มาดูดีกว่า นี่แกเขียนว่าอะไรไหมอะ อ่านมือแรก คุกกี้ แล้วก็กระดูก เดี๋ยวเนื้อ ฉันจะกินทั้งหมดเลย ฉันสั่ง KFC มาแต่ฉันจะให้กระดูกให้เธอเหลือ แค่นี้เอง ก็ได้อะ อย่ามาทำร้องเสียงโอเอ บอกแล้วว่าต้องทำยังไงบทลงโทษ ต้องทำ ไม่ทำนี่โดน กลัวจังเลยอ่ะ อย่ามาโอเอ บูบี้เนี่ย เห็นไหม ลูกข้างบ้านเนี่ยไม่จะร้องไห้เลย ดูนี่สิถ้าทำดูป้าลูกป้าข้างบ้านสิเขาทำผิดกัน แต่ก็ด่าไม่เห็นจะร้องไห้เลย เนี่ยเคยสั่งสอนลูกไหม เดี๋ยวหาว่าเด็กไม่เดี๋ยวเด็กแม่ไม่สั่งสอนน่ะ มันจะได้หรอไหม เฮ้ยพี่เลี้ยงใจร้ายก็บอกว่าป้าลูกป้าข้างบ้านเนี่ยเขาทำอะไรผิดแม่เขาก็เป็นกำลังใจให้ อยากไปโดนขอเหรอ ไปขอสิไปขอสิ เป็นนางเด็กดีมาว่าฉันได้ยังไง เห็นไหมว่าเธอจะต้องโดนพวกสองคนจะได้อะไรไม้เรียวหรือเปล่าเดี๋ยวฉันไปเด็ดไม้เรียวให้ ถ้าไม่อยากโดนนะ เดี๋ยวโดนหนักแน่ ไปกิน KFC ดีกว่า เอาไก่สุดเผ็ด นี่แหละเอาไก่สุดเผ็ดแล้วก็ ปลาทูนี่เอาให้แมวกินนะ แมวแมว อ่ะไปกินโอเค นุช กินไก่ KFC ดีกว่า กินไก่ KFC แล้วง่ำง่ำ อยากกิน ไก่ KFC ง่ำง่ำให้ ถึงเวลาไปให้นางเด็กนี่ละ ก็อันนี้ดีกว่า นี่เอาไป แล้วไม่ต้องมาขอโทษฉันด้วยนะ เอ้า แม่นี่ บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวฉันจะตัดปากทิ้งเลย เอาไปเลยซุปกระดูกถ้าอยากกินไหม ถ้าเอา ซุปนะ ได้ ลงไปกินให้ ลงมา ลงมากินกับพื้นถนน ให้หมากินด้วย ให้ว่าจะทำบุญให้ทำหมาให้กินนะทำบุญทำทานให้หมา ดีเหรอ ดีสิ ออกมากิน แม่นี่ดุมากเลยใช่ไหม ใช่สิแม่นี้คนนี้ดุจังเลย เกับอยากร้องไห้เลยใช่ไหมใช่อยากร้องไห้เลย ก็ได้ นี่แกมาตะคอกเสียงฉันเหรอ เปล่า ฮะ ก็บอกว่าอย่ามาตะคอกเสียงฉัน สัญญาณบริหารของฉันเนี่ยได้รับเลี้ยงทั้งหมดเลย จะมาได้ไหม ฉันเป็นเจ้าของตำบลศรีเลิศแต่ฉันต้องมาดีอยู่นะ เจ้าของหมู่บ้านเนี่ยจะทำบุญทำทานให้หมากินนี่แหละ หมาก็คือเธอนี่แหละ ฮะ อยู่กับ พี่เลี้ยง จะได้ยังไง ต้องอยู่กับฉันสิ ไปล้างมือสิ อย่าจับกิน จับขี้มาเหรอเนี่ย อยากจะอ้วกอ่ะ เว้ย แต่ฉันอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะ ถ้าอาบน้ำแต่งตัว ล้างมือและล้างมือล่ะ เว้ยเหม็นอยากจะอ้วกเลย จะมาทำลายฉันขึ้นเสียงเหรอ กินก็ได้ สมน้ำหน้า แต่ฉันก็มาบอกเนี่ย โอ้ยถึงเวลากลับบ้านของฉันละ สุดที่รักของฉันละ ห่วย แม่ก็ไม่ดูแลเด็ก ก็ไป เชียงใหม่นุ่น ห่วย ทำอะไรอยู่ด้านนอกเนี่ย โมเดลแมกเกอร์ทำอะไรอ่ะทำไมถึงมาให้อยู่ด้านนอก แม่เลี้ยงใจร้าย มาว่า มาอย่ามาว่าสิ แม่ พี่เลี้ยงอ่ะ ให้เหลือแต่กระดูกให้กินน่ะ หนูก็อยากกินเนื้อด้วยนะกับหนังอ่ะ อร่อยจะตายอ่ะ แต่ว่าแม่ไม่ให้แต่พี่เลี้ยงอ่ะไม่ให้เลยแล้วบอกว่ามือสกจะกระปกอยากจะอ้วกด้วยอ่ะ ฮะ อยากจะอ้วก หี มาว่าฉันด้วยใช่ไหม ฮะ อะไร ฉันก็ให้กินไก่ KFC ตามปกติตามภาษาเด็กน่ะหัว อะไร ไม่ได้ตามภาษาเด็กแล้วแล้วจะทำยังไงล่ะ ฮะ ก็ฉันเกลียดเด็กนี่จังเลยอะ ใช่ไหมเธอ ใช่สิ อะไรนะ ไม่ได้ฉันเธออะ ผมจะให้ลาออกด้วยคุณ ผู้ที่ไม่มีคุณ ออกไปจากบริษัทฉัน ยังไม่มาอีก กลับบ้านตัวเองไปซะ กลับบ้านตัวเองไปซะ ยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะบ๊ายบาย